สวัสดีครับ ผมจีฮะเจออีกแล้วกับช่อง Just_toy ฮะ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะ มารีวิวเจ้านี่เลยครับ WCF Mega Kaido นี่ ชุดนี้เพิ่งได้มาใหม่อ่าโอเคครับ จะสวยแค่ไหนไปดูเลยครับ ครับผมสำหรับ Mega Kaido กล่องนี้นะฮะ ก็ทำออกมาเพื่อให้นักสะสมเนี่ยได้เก็บเข้าเซตแบบนี้ครับอ่าซึ่งดูแล้วเนี่ยก็จะมีกลุ่มลูกน้องไคโด volume หนึ่งแล้วก็ volume สองที่ออกมาแล้วนะครับผม ซึ่งตัวนี้พอวางคู่กันเนี่ยถือว่าชุดนี้น่าเก็บมากๆครับผม ถ้ามาดูที่กล่องนะครับผมจะเห็นได้ว่าเมกาไคโดเนี่ยเท่ากับเมกาของหนวดขาวเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ นี่ขนาดกล่องเท่ากันครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ไปครับ นี่นะ มาจะแกะออกมานะครับเพื่อนๆ นี่ปึ๊บ ข้างในจะเป็นประมาณนี้ครับ ก็คือจะมีแบบกล่องดามข้างในนะ แกะดู โอ้โห บอกเลยว่า ดูดู ให้ดูนะครับ นี่ โอ้โห ใหญ่อลังการมาก โอ้โห แค่หัวก็แบบใหญ่มากนะครับ ดูดิ ดู โอ้โห คืออลังการงานสร้างโหแล้วแบบ โอ้โห เด็ดมากครับ คือกล่องนี้ผมได้มา ผม pre-order มานะ ประมาณ หกร้อย บาทนะครับผม ก็ล็อตฮ่องกงนะ ไม่ใช่ล็อตญี่ปุ่นครับผมที่ผม pre-order ไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราประกอบกันดีกว่าครับ ไปครับผมเรียบร้อยแล้วนี่เป็นยังไงฮะ โอ้โห ใหญ่หนักคุ้มค่ามากๆ รายละเอียดการลงสีเนี่ยผมบอกเลยว่าแหลมครับผม โอ้โห แล้วก็มีแบบสีแบบสีทองสีอะไรอย่างนี้นะ หน้าตาแบบคล้ายกับมังงะครับ สวยมาก แล้วก็ทีเด็ดก็คือแบบที่ค้ำนะ เสาค้ำนะ คือแบบออกแบบมาได้ดีมากๆ ไม่เหมือนสมัยก่อนนะที่มันแบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ ถ้าเทียบกับรุ่นเก่านะครับผม บอกว่าคุ้มมากๆเลยครับ ดูครับ เนี่ย โอ้โห เนี่ยคือเด็ดมากๆครับสำหรับไคโดนะครับก็เป็นหนึ่งในสี่จักรพรรดินะครับเดี๋ยวผมจะลองวางคู่กับจักรพรรดิคนอื่นๆบ้างครับไปดูเลยครับ อ่าเป็นไงฮะ โหวางคู่กับหนวดขาวบิ๊กมัมนะ ผมแดงนะโอ้โหอย่างเท่นะครับ มาต่อไปเรามาวางคู่กับลูกน้องของไคโดดีกว่าครับนี่ ว่าจะเด็ดแค่ไหนฮะไปดูเลยครับนี่ผมจัดตามกล่องมันเลยนะผมจัดตามเรียงตามกล่องเลยนะครับโอเคไปดูกันดีกว่าครับ นี่มาแล้วผมจะวางแล้วนะ นี่นี่นี่วางลงไปครับโอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ ผมจะวางแล้วเดี๋ยวขอจัดก่อน เดี๋ยวร่วงโอ้โหชุดทีเด็ด นี่ นี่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  แล้วก็วางแจ็คลงไปครับ เป็นยังไงบ้างครับสวยไหม โอ้ เด็ดมากๆเลยนะครับ โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันนะฮะเป็นกำลังใจให้ช่อง Just_toy ด้วยนะครับผมทุกอย่างทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เนี่ยเป็นกำลังใจให้เรามากๆนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวมารีวิวกลุ่มโจรสลัดไคโด volume สองครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ